สวัสดีชาวพฤษภค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนะคะ คุณได้แปดคทากลับหัว ส่วนเขาได้หกถ้วยกลับหัว วันนี้ตัวคุณพฤษภต้องระวังเรื่องของการสื่อสารนะคะ อาจจะมีการสื่อสารที่ผิดพลาดได้ ทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องของความรักความสัมพันธ์ แฟนคุณได้หกถ้วยกลับหัวนะคะ อาจจะมีเรื่องเก่าๆในอดีตนะคะ ที่กลับเข้ามาทำให้มีปัญหาได้อีกในปัจจุบัน ก็เกิดขึ้นได้ทั้งเรื่องของงานของเงินนะคะ เรื่องของสุขภาพหรือไม่ก็เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้นะ อย่างไรก็ตามไม่ต้องวอรี่มากนะคะ อะไรที่ผิดพลาดวันนี้หรือว่าผิดใจกันในวันนี้เนี่ยสามารถเคลียร์ได้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวพลังงานดีๆก็จะกลับเข้ามาในชีวิตรักนะคะ ส่วนคนโสดในวันนี้คุณอาจจะได้เจอคนเก่าๆที่คุณเคยรู้จักมาก่อนนะคะ แต่ว่าอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีกันเท่าไหร่ แต่กลับมาคราวนี้เนี่ยเขาจะดีขึ้นนะคะ ยังไงถ้าเกิดว่ามีคนเก่าวนกลับมานะคะ อยากจะมาจีบเราหรือว่าอยากจะมาสานต่อความสัมพันธ์เนี่ยก็ลองเปิดโอกาสได้นะคะ